ลมเนาะลมแท้ลมหาลวานระวังเด้อทางกระสอบดีนี่คงไม่ตอนนี่มันจะจับรถมาเฮ้ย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 โอ้โหอันตรายเลยโอ้ยยังวะโอ้อ้เราตายเราตายผมเป็นยังเบาหน่อยเป็นไรลูกโอ้โอ้ล้มไปยังอันนี้พี่น้อง พาาคือไปตอกจ้ะนี่มันปิวไปปิวไปซากีปิวมามาใส่คนเนี่ยอันตรายด้นี่ขนาดฟาแทบไปก็ดีตกอกมาก็นิ่งนังอันตรายเลยสิงท่ายโดยลมพี่โอ้เลยลมแห้งอะไรพวกพุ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 อ้้อ้้แล้วบาดเลเอาใหญ่เลยพี่โด้เ้ยบาดนล ยู่กระจุงกระจายไปแบบขอของโอเค,ออเคพี่น้องเลยต่อจากคลิปที่แล้วเ,เนาะกะ็ให้เพื่อนซื้อสังกะสีมาแหละเนาะทั้งอันพอน้องอันไก่ทองพี่น้องเลย สบายดีน้องปุ้ย,ย,ยอันน่ะมาทานอะไรไหมบ่ได้หลายบอได้หลายด้วยไปเบิง่งอ๋าพักกัเห็ดอะไรกินแกงอโอ้ได้หลายเติมเนาะมึงนู้พอาวมีเขียดหน่อยอืมสบายดีสบายดีเมน้กระทองสบายดีน้องกระทอง อืมที่แกงหน่อไม้อะบ้างบันเนาะได้หลายเนาะก็ได้เขียดแกงใส่เขียดนี่บ่ที่แกงใช่หน่อไม้กินบ่ฮะกินบ่เขียดนี่บอแกงเลยเออพี่น้องเปิดชวนกินแกงหน่อไม้น้ำบาดเนี่ยพี่น้องเไยเนาะเออก็มาติดตามมึงไปทางไหนเป็นอะทางสังข์อืมสร้างเพิ่ัทอยากก็ละมึงอะไรอืมเพิดบริษัทต่อบ่สรางกะสีนี่ อันน่ะผ้าคือริมุงทำมาแะล้วเนาะแล้วกะ็ต่อแอมผาเด้อยผ้กเห็ดเป็นจย่างดียแอมผาเนาะแต่เพิ่นสร้างนี่เพินพ่นเพิเ่นเชา้าแล้วบ่หรือนะไรเพิ่นเช้าเช้นา่ารำไม้อ๋อกินยังอ่นน่ะกินขนมอ๋อกินขนมพี่น้องกินขนม,นมอันน่ะพอป้าใช้ผอปัดไม้ โอ้เสียงโปะๆกับพนา้องอ่ะพี่น้องเราสิไปเบิ่งผุนตัดไม้อีกแล้เนาะสิตัดมาเห็นนังตอนนี้ดีโอ้มาเห็นหัวนี่อ๋อผุนกะไปกันน้องพรบ่อนบอไดวสิไปเบิ่งก่อนพี่น้องฮุนอ้าวเท่าไรลูกชายผุนสวัสดี สังกะซีมาแล้วเนาะกาอันนั้นเลยพากันมุง้งทำมันแล้วเลยสองแผนน่นเนาะสะไว้หลายแบบเลยแล้วขึ้นลบขึ้นยังเนาะอืมขี่น้องย่าสร้างทาสร้างเน,น,นาะสร้สางได้มากขึ้นไต่เองเลยเพื่อว่าสิสิเช่ามื่อนี้บ่สร้างเออขาก็จะคู่หวานอันพักแถบนั้นสิพ่อบอ่ะถ้าเสร็จจะพอแล้วถ้าพอแล้วค่อย ในเงินส่วนที่เหลือเขาก็เชอันให้สร้างเพิ่นเด้อให้ขานำใจเด้ออ่าขอเชื่อแล้วทำทำมา,าเหน็ทนทำมาเห็นสร้างมากขอเชืไปเวียกตัลงหง้หงหมอ้อห้งหม้อเวียกตยัวเลยเออรื่องเมียนนี่บ่เมียคลอดลูกนี่บ่เพิ่นสิลงอันลุกสกลัสลด,ดนี่บ่ห้องหมอโอ้โดูดูดู ่ะโอเคจะไปเห็ดเวียกเด้อเดี๋ยวขอสิไปเบิง่งขอจะตัดไม้แป๊บนึงเถอนตัดอยู่นี่บ่กกรเสียงถกโปกไปเบิ่งก่อนพี่น้องไปเบิงเบ่งเพิ่ขอตัดไม้เ <c oughs> ดี๋ยวนี้เขาตากผ้าอยู่ด้านหลังพี่น้องเลยเสื้อผ้าซะเพิน่นอ้าเหมือนี้ก็ลมแห้งแห้งพี่น้องเลยลมนี่แหง้งอะไรหรออากาศนี่หนาวเนี่ยลมนี่มอคคูมาแต่ไสพี่น้องแห้งสุดชัวเลย อ้นาตลาได้เลยที่รองลมเลยอโ้้โีวอลบพลึกพลั่มมาลีนี่ฮะโอ้น้องพรมาถ่สบายดีน้องพรนมาตัดไหม่บ่ไม่ใช่อะพอตัดไหม่แคงน้ละพอฮะ มันตัดหล่อไอ้ผุนบ่อได้ไดยังไน,นถุงโอ,โอเค,อเค <c oughs> แต่ของกินมาเลยผ่นบ่อแล้วมึงพอผันตัดไม้ก่อนพี่น้องแต่ว่าแปลกแห้งอะไรล้มเลยพี่น้องเลยก็จะพรางผ,ผัดกลไปอยู่โอ้โหยอดอุ้ย มากมากไหมชนิดหนึ่งเพื่อนเอ้ยนี่มากแบบแมวพี่น้องนี่โอ้มีน้องนี่สุกหุ่งพวกเพื่อนเอ้ยนี่ออ๋กินได้ได้เพื่อนเอ้ยนี่ลองกินเม่งก่อนเพื่อนเอ้ยตัดไม้อยู่นี่เพื่อนผมจะไม่เห็นหัว S 1> <S 1> <S แปกแล้วพี่น้องโอ้สัตว์ใหม่สบายดีได้ลัดเติบบอ่ะขยันอะไรพี่น้องเลยโอ้ตกลมลมแห้งอะไรพี่น้องเลย มันเบิกเหมืนตันล้ละขวดเลยเมืนจะไป็หมัดหัวตออ <c oughs> ไปแหละ <c oughs> มาได้สิมัติชายบ่เนเ่ยอืมฮาวหุ่นทางน้องคุย น้องนั่ง็นพาะธรรมต้องพอเบผลกเอาใหม่คือเก่าไปหน่อยเป็นตัดไว้เกลือไก่ ได้ปีน้องโอ้าี่นี่พี่น้องเลยถ้าปะพมุงไว้นี่ลมมันสิพัดปิวเนาะพี่น้องลในสวนนี่แหละเวลาใครเป็น กระืือสังกสีมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็มีแต่ว่ามุ้งแหละก็ลบอันนี้ปั้นล้มล้มแห้งนนเลยพี่น้องเลยทับบอสัยปั้นล้มไปยังไม่นช่เลิกสังกะสีไปอืมข้องพอมันก,กระทองกับแบกไม้มาไม้แถวใกล้ๆนี่เนาะ หลายคนกับหลายาแผนกเป็นตัวนึงแผนกทั้งแม่กับเห็ดอยู่กวากินเนาะลูกหามาแล้วกันอันนะแม่เป็นคนแกงเนาะจักเนาะจักแล้วกับแกงทั้เลยได้หลายทอสดจุนเนาะหน่อไม้เนาะแหนงมันยำนี่เนาะ สิไปตัดไหมต่อบว่าโอ้สั่งพารันมาเรามานเช้าหนึ่งว่าไปจค่ขึ้นไปหาแน้อ๋อ วัดน,นี้สิไม่อันนี้ว่าเช้ามาหมัดมาหมัดหัวเลยเนาะโอ้ก็ตัดได้แล้วตื่นแล้วมาหมัดอีกจหน่อยก็แล้วแล้วเนะาะแล้วอะไรกะ็ไก่เมื่อกาสิบริษัทพักสายยังเนาะอืม นายชอบใช้คนน่อยแหละพี่น้อง,งอเลยนอนนะอ,อันนั้นะเป้คนน่อยบ้อนอ่ะฮะก็นนผูกว่าใช่บบออโออมีลมมีอย่างนอนอันนักแพตารโล่ป่มันจะแพตารโล่อผูกไแล้จังรเห็ดบัวเป็น้อบุเคยมีรมูพื้นท้าบ่กเคยเห็ดบัวา นนม,มันอุ่นเนาะอันนี้สิพากันไปห้องหมอบ่าวอือจะเาคนน้อยไปปวดเนาะไปหยดยาอือ,อ,อโอ้ขบกำหนดเลยเนาะหยดยาเนาะหยดวัคซีนพี่น้องงี้วัคซีนคนน้อยอ่าอ่าโอเคยาจะผลไปก่อนเนะาะเจ็ดจักหน่อไม้แล้วเป็นกระสีต้มบ้างต้ม,นมนะหน่อไมนะ้แล้วป่เนาะ แกกินเถียงดีแล้วนี่น้องพี่น้องเนอะในส่วนของอันบอลปะจิ๊บพุ่เคลื่อนกันน่าจะเป็นบอลนี่น้องมันแป้นดีพี่น้องอันนั้นเลย นี่เสาข้างว่าพร้อนกับสั่งมาอะไรครับอะไรกระตินเสาพี่น้องเลยเป็นกระสังมาอันเกียมพร้อมที่จะเห็ดเทือนแหละเนาะพี่น้องเลยเสาเนี่ยน่าจะเป็นเฮือนเก้าเสาพี่น้องเลยแต่บวกหัวมันสี่ ควบขว,ควงคมยาวผืนสีดจากแมตคุณจากแมตเนาะต้องทำมบบพรอ,อีกทีหนึ่งพี่น้องเนาะเห็ดในจุดนี้แหละพี่น้องมันก็นติดกับแดนเลยพี่น้องเงี้ยมกับแดนตัวนี้เนาะน่าจะเป็นอีกแดนกันยับเข้ามานนี่เนาะอะไรครับเป็นกระต๊อบหลังหนึ่งเน,นาะเหมือนท่ามันอ้อยฮะสวัสดีมันอ,นอ้อยสวัสดี ตากลมลมแห้งอะไรเนาะเออเออก็ติดตามเพิ่นเห็ดสังกะซีมาหน่อยสีแล้วแหละยังชอบสาวแฟนอืมขับกอนแล้วก่เพิ่นค่อนข้างจะแบบว่าเขาอันน่ะสร้างกับคนเดียวน่ะเห็ดกับแล้วก็ครอบครัวเพิ่นซอยกันเห็ดสิน่ะกันเองนะเพิ่นก่ะ เห็ดโบเป็นน้ำแน่แล้วมันก็น่านแล้วนะเอาไม้พืชตัดออกบ่อเลยจงไปเลยตัดตัดตัดออกนี่แหละก็ออกมาตันเลยก็กระเทือมาอีกห้องหนึ่งคนวะนี่แหละพี่น้องไงประมาณนี่แหละเนาะนี่ต้องลองพริงเห็นนังนะฮะโอ้คนที่ ปิ้งอย่างนี้ก็พอหูให้น้องเลยไอ้คงกินกินพขนาดกินข้าวเศร้าว่กินข้าวแล้วบ่กินข้าวเศร้าบออ๋อยังอ๋อถ oh, <you> ึงพากขาไปหาหน่อไม้แต่เศร้านี่พี่น,น้องเลยแล้วก็ได้น่าจะได้นกน้อยเลยยังมากินหนึห่นปิ้งอย่าง เมื่อนีแปลกแห้งอะไรพี Asia, ่ well, ้องเลยลมแห้งแห้งทำไลมแห้งสุดเลยคุณลบกหมดผักหม๊ไม่ยังเห็ดอ่ะเนี่ยไม่ลดทับเพราะกลัวกำลังเป็นเนาะลมทับก่อนพี่องเลย จะก็ต้มหน่อไม้ต้มแบบบางไปหาหน่อไม้ได้หลายเติร์มเท่านาะก็ต้มส่แกงกินนี่แล้วว่าจะนางจะนางช่วยร้ายเนี่ยครัไปหาเท่าไรจะนางหนี่บอเย็นางแทวป่าไหนอยูไ่ได้ด้อนนี่บ่ดอนกกไม้นี่บ่อเหมือน,นมีย็นางพ่อมอีก เออเขอทาทาอยู่แกงหน่อไม้ใส่ยีน้ำกับแล้วก็ขยุ่งขยแยงยำหนี่ยังมีเนาะกินข้าวเส้ากักกนแ,กแล้วบันดิกินแล้วมาแต่เส้าบูเห็นชืพอผลเนาะเพระพาะฉะนั้นพาไปหาหน่อไม้แต่เส้าพี่น้องหม่ก็จะได้บาตนี่กระท๊อบแบบว่าไปสิแล้วยมเลดีใจอยู่บ่ ดดนี่เหลือสองแผ่นเนาะ <c oughs> พี่น้องเมื่อคืนนีนาวนอนนาวนาวเติมบ่ข,อข้อคางมาใส่นะมุ้งกันเนาะเมืม่อคืนอีลมป้อพี่เ้องเมื่อวาตอนเศร้ามานี่กัยัลมแห้งเนาะขี้ผุ่นเต็มบ้นอนเลเฮ้ยลบล <laughs> <c oughs> นมนะมาได้กินได้ดิเออมาได้กินได้แกงมมาเพี่น้อไงไตกใจหมดเลย <c oughs> <c oughs> เออมันับอาเครื่องปูกอได้มานอย <c oughs> เออ คกขนาดแต่ว่าิืนขยันดีน้อันเนาะสวนผืนใหญ่อย่านให่เทอกเลยเออกันไก่กันแย่เี่เข้ามาได้แลยวแย่เงงี่ยานนะเออเอพี่้องเนนี่กินเที่ยงมาเดี๋ยวน้อ,อมลมเนี่ยต้องหาวาแห้งอังนนได้บน้อยนนี ลมเนาะลมแท้ลมหวานระวังนทางกรสอบสีนี่คงไม่ตอนนี้มันจะจับอเ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยออ้ยอออยอ้เอ้อ้อยอเออยยอยยเเอ้ย โอยบิดตื่นโอ้นาตละล้มแม่งอะไีพี่น้องเลยโอโอ้ล้มไปยังอันนี้พี่น้องอ้อนาตะอย่างนี้ พี่น้องเ้ยมันขื่นยังขนมื่อนีลลมคือแห้งใส่บ่อยต้อง้เออเอาไปไหว้อาไหว้ไ่ต้องกางแลมีแตแอมตัวหนาเลยอาตายตายขีุ่นหองขี้ฝุ่นบ่มโอ้พี่น้อง้องออโทแห้งอันนร้อนพี่น้อง รูต้ต้นไม้หน่อยเจ้าชีฮักลองขับมาอย่างรู้โอ้โหอีกแล้วโอ้โหอ๋อหนุ่มพอจะติดอู้สุดยอดสุดยอดโอ้แย่นั่นอย่เนาะอันนี้เต็งเด้อเอามใหญ่เต oh, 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 ็งเอาไปเต็งไปเด้ออันนี้ตองเนาะตองมุกข่าวน่อง ไม่เอามันอู๋มไม่อู๋มากอลมนี่โอียอันตรายแห้งเหี้ยเลยสุดยอดฮูนะลมมียังกะแท่นี่พี่น้องเลยถักกุ้งม้ต้นละฮักมาใส่ใน,กกนอันตรายอีเด้นนี่ตัวมแห้งอะไรผัดอันนี้ฟิวปันเลย เอาโอเคพี่น้องเไยเ<อ>นาะกะเป็นตะย่านพี่น้องลมมือ,ยอยนี่พัดแบบว่าอันตรายหรือพี่น้องไงยยาสทักะสีนี่อันน่ะมันปิวไปเห็ดเด้อยาสทักะสีมันอันน่ะเด้อไปได้สั่งคนาจบบไหนยังไม่เห็นยังไม่เห็นเนาะพานคือไปตอกย่นนี่มันปิวไปปิวไปสักะสีปิวมามาใส่คนเน,นี่นยอันตรายเด้ดเน่ย ขนาดฟ้าแถบไปกนดีตกออมากินหนีนั่งอันตรายเลย่ากกินข่าแล้วผลเลเนาะข่าเศ้าว่านอะเออกินกินกินเลี้างอกแล้วส <made SAN> <Maria> ักสีปิวเล้อตอกกันักดอกกันทิงห์่ะยังมีเห็ดโมแลวอยู่สั่งพคนกะ ยังสีได้อันมาเห็ดต่ออีกพี่น้องเลยบาทเลยคุณไปเวี่งได้ยังกินเข่ากินนกแซ่บบ่กินนกพี่น้องเลยอ่าโอเคพี่น้องเลยคุณถ้าพ่อน้องไก่ทองกับชีวิตตัดไม่ต่ออีกพี่น้องเลยช่วยกันแบ่งแยกกันเห็ดเนาะเพราะว่าเห็ดสวนให้มันแล้วเพี่น้อ ไม่สวยกูท่านแล้วเนาะอ่ะโอเคพี่น้องเลยทั้งวันลากะาจะได้จบก่อนพี่น้องเลยจบคลิปก่อนเนาะกะ้าได้มาติดตามใหม่เนาะมื่อนี้กะเกิดลบแห้งอะไรพี่น้องอันตรายเกิดเหตุพี่นอ้องเลยพัดอ่าพัดพัดแถบเดี๋ยวจะไขช่วงเหตุไวๆเนาะปิ้วกระจุ่มกระจายกันไปเนาะพี่น้องเลยเอาโอเคพี่น้องเลยฝากไปติดตามคลิปตอนต่อไปเนาะคลิปนี้กะจะได้จบลงก่อนเนาะแต่เพียงเท่านี้เนาะ พาไปติดตามคลิปหนาเนาะพี่น้องจะไปเยี่ยมยขอบคัวน้องลินดากันยากันต่อพี่น้องเลยพก่าวคำาสบายดีและสวัสดีเด้อพุนน้องเลยยิงท่ายด้ยลมพี่น้องเลยลมแห้งอะไรพุ่นพุ่นพุ่นพุพุ่น้เาอ้้แล้วบาทเลยใหญ่เลยพี่น้องเลยบาทเลยยิ้วกระจุ่กระจ่ายไปแบบขาของ โอเคพี่น้องเลยจุดจบลงกอนแต่เพียงเท่านี้เนาะลาก่อนพี่น้องเลยพบกันใหม่บ๊ายบาย